สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
ยังมีความรักน้ำใจรอยยิ้มละมุน พ่อแม่พี่น้องไออุ่นฟูมฝากรากเงาฝากฟัง
เศรษฐกิจพอเพียงก็คือ ไม่ต้องไปหวังอะไรที่มันมากเกินตัว ภูมิใจที่เรามีอยู่ในสวนเรา พอสำหรับที่เราจะ เลี้ยงครอบครัวแล้ว
เมื่อไม่จ้องมองเฉพาะสิ่งที่ตัวเองขาด แต่พยายามมองหาสิ่งที่ตัวเองมี พื้นที่1 ไร่ 2 งานที่อยู่หลังบ้านของบุญยัด สามารถหรือลุงเขียว จึงกลายเป็นแหล่งที่มาของรายได้ให้กับเขาและครอบครัวอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน เพราะความแร้นแค้นของผืนดิน เมื่อหมดฤดูทำนา อาชีพรับจ้างจึงเป็นหนึ่งในทางเลือกไม่กี่ทางที่ทำให้บุญยัดมีรายได้มาจุนเจือครอบครัว
พอทำนาเสร็จแล้วก็หารับจ้าง เขาให้ทำก่อสร้างทำบ้าน มีอยู่ปีหนึ่ง ที่เราก็ทำงานลูกหลานเจ็บป่วยขึ้นมา ผมก็เลยเลิกทำงานก่อสร้าง แล้วมาอยู่ดูแลคนป่วยเอง ให้ลูกให้เมียเข้าไปทำงาน
แม้จะมีรายชื่อติดอันดับครอบครัวยากจนระดับอำเภอ แต่ความคิดที่จะรอรับเพียงอย่างเดียวไม่เคยอยู่ในหัวใจของเขา
เขาออกรายการเกษตรพอเพียงของพ่อหลวงเนาะก็เลย เขาทำแค่นี้เขาก็อยู่ได้อย่างนี้ก็เลยนึกอยากจะทำ เริ่มแรกเลี้ยงหมู3ตัว เลี้ยงเป็ด50ตัวเลี้ยงไก่50ตัวคิดว่าเอาพอให้ได้กินไข่เป็ดก็ไม่ต้องซื้อเขากินไข่ไก่ไม่ต้องซื้อกิน อันนี้คือความคิดแล้วก็ปลูกผัก ทุกอย่างที่เรากินในครัวเรือน
ตลาดสดเล็กๆรอบบ้านที่เขาและภรรยาช่วยกันสร้างขึ้นมา เริ่มทำหน้าที่ของมัน และยังช่วยยืนยันถึงข้อดีของการหันมาพึ่งตัวเอง
ตอนนั้นคือปลูกผักทั่วไปอะเนาะก็เหลือกินก็พอได้ขาย ได้ขายจากที่เราไม่มีเงินเราก็มีมามีมั่ง วันละนิดละหน่อย20 30เอาพอเหลือให้หลานไปโรงเรียน ไข่ไก่ไข่เป็ดก็ได้ขาย วันละ50-60 บาทก็ขายเมื่อก่อนนี้ก็ขายเหลือจากที่กินแล้วได้ขาย
การปลูกผัก ทำให้บุญยัดสนใจพืชหลายตัวมากขึ้น เขาพยายามมองหาพืชชนิดใหม่ที่พอจะขายได้และมีอายุยาวนานไม่ต้องปลูกใหม่บ่อยๆ
มะนาวเนี่ยเห็นลุงคนหนึ่งผมดูในโทรทัศน์เขามาออกปลูกมะนาว20ต้นเขาได้ขาย วันหนึ่ง100ลูก200ลูก เขาได้ขายลูกละบาทแกบอกอยู่ได้
พอถามว่ามันจะดีไหมแล้วพอทำนี่มันจะไหวไหมเห็นเขาบอกว่ามะนาวน่ะโรคมันเยอะเราจะทนได้ไหมทำได้ไหมลองทำสัก20ต้นแล้วก็พอทำได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอะไรไปด้วยเลี้ยงปลาไปด้วย ก็ทำไป
บุญยัดเลือกปลูกมะนาวในวงท่อเพราะให้ผลผลิตเร็วกว่าการปลูกลงดินและที่สำคัญวิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่มีที่ดินไม่มากแบบเขา
ลูกๆบอกว่าแต่ถ้าเอา20ต้นกับ100ต้นนี่พ่อก็เสียเวลาดูแลเหมือนเดิมอันเอาสัก100
มะนาวแป้นพิจิตร1จำนวน100ต้นจึงเริ่มลงปลูกในพื้นที่เพียง1ไร่เศษหลังบ้าน
เริ่มแรกก็คิดแค่ว่าอยากลองเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาบอกว่าเจ๊งนี่ไม่ใช่มะนาวนอกฤดูไง อันนั้นมันคือ มะนาวที่ปลูกลงดิน มันบังคับไม่ได้มะนาวที่เขาปลูกบังคับได้แค่อยู่ในกระถางอย่างนี้เนาะเขาออกมาตั้งแล้วลูกมันดกอย่างนี้ ใส่ดินไปสัก3 บุกีฟางใส่ไปชั้นหนึ่ง แล้วก็ใส่ดินใส่ฟางใส่ดิน แล้วก็ใส่ให้เต็ม ที่เราใส่ฟางนี่ก็คือต้องการให้น้ำมันระบายง่ายขึ้น ตอนที่เราลดน้ำที่ปลูกมะนาวใหม่ๆไม่ต้องการให้ดินมันแน่นเร็วนะคือต้องการให้ดินล้วนดินซุยอย่างนี้เพราะว่ามะนาวเนี่ยเขาจะ หากินบนผิวดินนะครับรากจะหาอาหารบนผิวดิน
ความไม่รู้ถูกขจัดได้ขอเพียงแต่ลงมือทำ มะนาวกลายเป็นอีกความหวังหนึ่งที่จะนำให้ครอบครัวของบุญยัดไปสู่ความพออยู่พอกิน การปลูกมะนาวแบบอินทรีย์คือความตั้งใจของบุญยัด ทุกอย่างล้วนเป็นครูไม่เว้นแม้แต่ต้นไม้ใบหญ้า หากใส่ใจที่จะค้นคว้าและนำมาทดลอง
อย่างน้ำหมักที่ไล่แมลงเนี่ยผมก็จะทดลองมาเรื่อยๆ ทีนี้ก็จะมีเพื่อนบ้าน เขามาคุยให้ฟังเขาบอก โอ้ เอาพวกใบขี้เหล็กใบสะเดาก็ได้อะไรขมๆก็เอามาหมัก ฉีดพ่นเขาบอก แมลงไม่มากินหรอก
น้ำหมักไล่แมลงสูตรฟังเขามา จึงถูกนำมาฉีดพ่นในสวนมะนาวทุกๆ7วันเพื่อไล่แมลง และหากต้องการให้เป็นฮอร์โมนบำรุง ก็เพียงแต่ห่อแกลบขี้หมูลงไปแช่อีก1วัน
ดอกไม้ธูปเทียนทอง
ใส่ปุ๋ยขี้หมูก็จะมี2วิธี วิธีที่1ก็ จะมาใส่ที่โคน คือเอาขี้หมูมาโปะ โคนไว้เลย แต่ว่า ต้องเอาฟางมารอง ทุกครั้งที่เราจะใส่ปุ๋ยคอก ต้องรองฟางไว้ก่อน เพราะว่าเราต้องการให้มันเย็น เพราะว่ามะนาวเนี่ยเขาจะหากินบนผิวดิน ถ้าเรา เอาปุ๋ยคอกไปทับเลย แล้วมันจะเกิดให้มะนาวใบเหลืองได้ ยอดเหลืองได้ เพราะว่าปุ๋ยคอกนี่มันจะร้อน ถ้าเราเอาฟางมาคุมก่อน แล้วค่อยเอาปุ๋ยคอกไปทับฟางอีกทีหนึ่ง ทีนี้รากมันเย็นมันก็จะงาม แล้วอีกวิธีที่สองก็คือฉีดพ่นให้อาหารทางใบ เอาขี้หมูไปแช่น้ำ 100 ลิตร แล้วก็ห่อขี้หมูประมาณ 5 กิโล แต่น้ำ100 ลิตรตรงนั้นก็จะมีใบขี้เหล็กใบสะเดาแช่อยู่แล้ว
การปลูกมะนาวในวงท่อมีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาของการเจริญเติบโต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการดูแลเอาใจใส่
ปุ๋ยชีวภาพมันก็จะมีแกบดำ แกบสด ปุ๋ยคอก ลำอ่อน แล้วเราก็ลดด้วยน้ำชีวภาพ อันนี้คือเราปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วก็เอามาใส่ต้นมะนาวเลย ปุ๋ยชีวภาพก็หมักไว้เดือนหนึ่ง เอามาใส่ต้นละกิโล 2 กิโล เอามาทับฟางไว้อย่างนี้ครับ ทีนี้มันจะใช้แทนปุ๋ยเคมี วิธีที่ทำให้มันดก ตัดยอดให้แตกกิ่งเยอะๆ แล้วก็ดูแลให้มันงาม พอกิ่งมันเยอะ ลูกดก
หัวใจสำคัญของการดูแลมะนาวคือน้ำ มะนาวขาดน้ำไม่ได้ แต่ก็ไม่ชอบน้ำขังจนเกินไป ดังนั้นการรดน้ำเพียงวันละ 2-3 นาที จึงทำให้ได้น้ำที่พอดี การปลูกในวงท่อทำให้ง่ายในการที่จะบังคับมะนาวให้ออกลูกนอกฤดู
วิธีการทำให้ออกนอกฤดูถ้าฝนไม่ตกเราก็ปล่อยให้อดน้ำแต่ที่ดีที่สุดก็คือต้อง เอาพลาสติกคลุมไว้ก่อน ป้องกันไม่ให้น้ำฝนเข้า ถ้าน้ำเข้ามันก็จะไม่เหี่ยวเราต้องการแค่ว่าให้ต้นเหี่ยวให้ใบเหี่ยวใบเริ่มร่วงพอใบร่วงได้ที่แล้วก็ ให้น้ำ ทีนี้เขาก็จะออก แต่ทีนี้เราต้องไล่เดือนให้มันถูกว่าถ้าเราต้องการเอ้า มีนาเมษามะนาวแพง เราก็ไล่ย้อนหลังไปประมาณสัก4 เดือน5 เดือน เริ่มบังคับเริ่มคุมให้ต้นเหี่ยวแล้วก็เปิดถุงออกแล้วเราก็ให้น้ำ พอนับจากพอให้น้ำมาประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะเริ่มออกดอก อายุมันได้4 เดือนลูกมันก็แก่แล้วก็ เก็บขายเดือนมีนาเมษาพอดี
จากคนที่เคยอยู่ในทะเบียนยากจนของชุมชน วันนี้สวนมะนาวอายุ 3 ปี สร้างรายได้ให้เขาตลอดทั้งปี และเขายังคงขายในราคาลูกละ 3 บาทไม่ว่าจะเป็นฤดูไหน
อย่างทุกวันนี่ที่ลุงตอนขายต้นหนึ่งก็ประมาณสัก40 กิ่ง50 กิ่ง ถ้าเรานับดูกิ่งตอน40 กิ่งกิ่งละ100 บาท ต้นหนึ่งเราตัดไปทีหนึ่งก็ 3-4 พันบาท
สิบปากว่าไม่เท่ามือทำ คือคาถาวิเศษที่เขาท่องไว้ในใจตลอดเวลา
ต้องลงมือทำด้วยมือของตัวเอง ถ้าใครได้ทำแล้วผมว่า มันจะมีความสุขไปเรื่อยๆแต่ จะไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยคือจะมีความสุขด้วยความสวยงาม มีความสุขยิ่งมามีความสุขตอน มีรายได้เนี่ย ปลูกมา ตอนเองแล้วแต่ตอนหลังนี่เริ่มให้น้องมาช่วยตอนแล้วครับ
ทุกวันนี้แปลงมะนาวหลังบ้านของบุญยัด มีคนเข้ามาเยี่ยมชมไม่ขาดเหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ
เพราะว่าผมรับกิ่งเยอะ
และเขาเริ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นทางอื่น
คือมันจะสอนให้รู้ว่าแผ่นดินที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ย จะ มีค่า ทุกตารางนิ้วเลย ดินแต่ละตารางเมตรนี่มีค่ามหาศาลเลยครับผม นึกถึงคุณค่าตรงนี้บอกกิ่งมะนาวแต่ละกิ่งก็มีค่า ลูกมะนาวแต่ละลูกก็มีค่า ก็จะมาจากพื้นดินเล็กๆที่ลุงทำอยู่ทุกวันนี้
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน เรา